สวัสดีค่ะ เชิญรับชมข่าวสาร โครงการและกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เลยค่ะ เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สภาองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ได้ประชุมสภาสมัยสามัญสมัยที่ สี่ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ หนึ่ง ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อรายงานประกาศใช้แผนข้อบัญญัติ งบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และข้อราชการอื่นๆ ณ ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน โดยนางสาวพนารัตน์ วงศ์ชมพู ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ร่วมพิธีบายศรีสู่ขวัญ ผูกข้อต่อแขนจากผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชน เพื่อเป็นสิริมงคลแก่นักวิ่ง โดยมีนายพยุงเหล็กดี นายอำเภอเมืองเลย เป็นประธานในพิธี ณ องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม นายประวิน อินทบุญศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร นางสาวพนารัตน์ พงษ์ชมพู ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ร่วมเป็นเกียรติในพิธี กิจกรรมวิ่งส่งเสริมการท่องเที่ยว น้ำหมานเทรล สองพันยี่สิบสี่ ภายใต้โครงการบูรณาการและขับเคลื่อนแผนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ สู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่จังหวัดเลย ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน โดยมีนายชัยพจน์ จรูญพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานในพิธี ซึ่งมีนายประยูร อรัญรุท รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย นายพยุงเหล็กดี นายอำเภอเมืองเลย หัวหน้าส่วนราชการต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ประชาชนทั่วไป ร่วมพิธีเปิดกิจกรรมดังกล่าว เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ได้จัดโครงการเดินรณรงค์ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายประวิน อินทบุญศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ ณ บ้านห้วยรวงไทร หมู่ที่ สอง ตำบลน้ำหมาน อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม นายประวิน อินทบุญศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร นางสาวพนารัตน์ วงศ์ชมพู ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน พนักงานเจ้าหน้าที่ ร่วมโครงการ พลังภาคีเครือข่าย ทำความดี สร้างความสุขทุกชุมชน โดยอำเภอเมืองเลย ซึ่งมีกิจกรรมทำบุญตักบาตร ทอดผ้าป่าสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด มอบสิ่งของแก่ครัวเรือนในระบบ ที พี แมป ไทย คิว เอ็ม และกลุ่มเปราะบาง และมีกิจกรรมปลูกต้นไม้ โดยมีท่านนายอำเภอเมืองเลย นายพยุงเหล็กดี เป็นประธานในพิธี ณ วัดป่าอัมพวัน บ้านไร่ม่วง หมู่ที่หนึ่ง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ได้จัดประชุม คณะติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมี นายสุรเชษฐ์สายประดิษฐ์ เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ได้จัดประชุมประชาคมระดับตำบล เพื่อเพิ่มเติมแผนพัฒนาท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายประวิน อินทบุญศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ได้จัดประชุมคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน เพื่อเพิ่มเติมแผนพัฒนาท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายสมพงษ์คำพิทูล ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สภาองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ได้ประชุมสภาสมัยสามัญ สมัยที่ สี่ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อรายงานงบรับจ่ายรายไตรมาสที่ สี่ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิจารณาเห็นชอบร่างแผนพัฒนาท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพิ่มเติมครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และข้อราชการอื่นๆ ณ ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน โดยนายจำลอง ชัยวรรณ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน พร้อมด้วยนางสาวพนารัตน์ วงศ์ชมพู ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองเลย ร่วมตรวจเยี่ยมแนะนำสถานประกอบการ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้ออกตรวจแนะนำร้านอาหารและกลุ่มแพแม่บ้านในสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่ตำบลน้ำหมาน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม นายประวิน อินทบุญศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ร่วมกิจกรรมสุดยอดนักพัฒนา คนออมสินหัวใจเพื่อชุมชน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้โครงการเป็นสับปะรดยกกำลังสอง โดยมีนายพยุงเหล็กดี นายอำเภอเมืองเลย เป็นประธานในพิธี ณ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนไร่ม่วงหวานการันตี สวนสราวิทย์ ตำบลน้ำหมาน อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน นำโดยนายประวิน อินทบุญศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร นางสาวพนารัตน์ วงศ์ชมพู ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเจ้าหน้าที่ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนชาวบ้านซ่านหมู่ที่สี่ ร่วมโครงการพลังภาคีเครือข่าย ทำความดี สร้างความสุขทุกชุมชน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยอำเภอเมืองเลย ซึ่งมีนายพยุงเหล็กดี ท่านนายอำเภอเมืองเลย เป็นประธานในพิธี ร่วมทำบุญตักบาตร ทอดผ้าป่า ระดมทุนสมทบกองทุนแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ปลูกพืชผักสวนครัว ผลไม้ ต้นไม้ และมอบสิ่งของช่วยเหลือแก่ครัวเรือนตกเกณฑ์ ที พี แมป ไทย คิว เอ็ม และกลุ่มเปราะบาง ณ วัดศรีโนนเมือง บ้านซ่าน หมู่ที่สี่ ตำบลน้ำหมาน อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม กองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลน้ำหมาน ได้ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุน เพื่อรายงานการรับเงิน การจ่ายเงิน และสถานการณ์การเงินของกองทุน พิจารณาการจัดทำแผนการเงินกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลน้ำหมาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และข้อราชการอื่นๆ ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านไร่ม่วง ตำรวจภูธรจังหวัดเลย ได้จัดโครงการบำบัดฟื้นฟูผู้ใช้ยาเสพติดโดยชุมชนเป็นฐาน ซี บี ที เอ็กซ์ โดยมีนายประวินอินทบุญศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการ ต่อท่านนายอำเภอเมืองเลย นายพยุงเหล็กดี ประธานในพิธี และลงนามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ณ โรงเรียนบ้านห้วยรวงไซหมู่ที่สอง ตำบลน้ำหมาน อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ท่านนายอำเภอเมืองเลย นายพยุงเหล็กดี พร้อมด้วยนายอัครศักดิ์ถาวรราช ท้องถิ่นอำเภอเมืองเลย นายประวินอินทบุญศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน นางสาวพนารัตน์วงศ์ชมพู ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ลงพื้นที่ดูน้ำประปาพลังงานแสงอาทิตย์ และน้ำประปาดื่มได้ที่ให้บริการประชาชนในการใช้อุปโภค ณ บ้านห้วยรวงไซหมู่ที่สอง และบ้านไร่ม่วงใต้หมู่ที่หก เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม นางสาวพนารัตน์วงศ์ชมพู ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทที่ดิน ณ บ้านไร่ม่วงหมู่ที่หนึ่ง ตำบลน้ำหมาน อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม นายประวินอินทบุญศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร นางสาวพนารัตน์วงศ์ชมพู ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเจ้าหน้าที่ ร่วมแจกขนม นม ให้กับเด็กนักเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย เนื่องในวันคริสต์มาส เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม นายประวิน อินทบุญศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน พร้อมด้วยนางสาวพนารัตน์ พงษ์ชมพู ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน และหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมมอบพวงหรีดต้นไม้ ร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวนางลำไพ ชัยสุด ผู้เสียชีวิต บ้านไร่ม่วง หมู่ที่หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม นายประวิน อินทบุญศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน เป็นประธานงานฌาปนกิจศพ พร้อมมอบเงินสวัสดิการช่วยเหลือจากกองทุนขยะ ตามโครงการตำบลปลอดขยะด้วยมือเรา จำนวน สี่พัน บาท ให้กับครอบครัวนางลำไพ ชัยสุด ผู้เสียชีวิต ณ ฌาปนสถานบ้านไร่ม่วง หมู่ที่หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ได้จัดงานปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับผู้ปกครองและเด็กนักเรียน โดยมีนายประวิน อินทบุญศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน เป็นประธานเปิดงาน พร้อมจับรางวัลและแจกขนมให้กับเด็กๆ ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม นายประวิน อินทบุญศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร นางสาวพนารัตน์ พงษ์ชมพู ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน และหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมมอบสิ่งของ เครื่องดื่ม สนับสนุนจุดบริการประชาชน และด่านชุมชนตำบลน้ำหมาน เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถรับชมข่าวสาร โครงการและกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ได้ในเดือนต่อไป สำหรับเดือนนี้ สวัสดีค่ะ